สวัสดีครับ วันนี้นะฮะสวนมะนาวแบนด์ได้รับงานใหญ่มานะครับ ซึ่งเป็นงาน ที่จังหวัด ยโสธรนะครับอำเภอ
กุดชุมครับ
ลงทงทาครับ ครับอำเภอลงทงทาครับ งานนี้นะครับเป็นงาน ไทยเจริญขับนะครับ ที่อำเภอลงทงทานะครับ วันนี้สวนมะนาวแบนด์เรา
เอ็ม ซี ครับ
ได้รับเกียรตินะครับมาเล่นนะฮะ ซึ่งนี่คือนักร้องนะฮะ นักร้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับเป็นคิดว่ายังไงครับจะรอดไหมครับ
คิดว่า <laughs> ไม่รอดครับ
อ่า ตำแหน่งอะไรครับ
อ่าเป็นคอนวอยฮะ
คอนวอยนะฮะคอนวอยครับ
ได้รูป
ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ อ่าเราจะพาไปดูนักดนตรีกันบนเวทีนะครับ ตามมาครับ
เอาเอากล้องมาครับ
stop สิครับ stop ไปสิครับ
เริ่มแล้วครับ
วันนี้เราอยู่บนเวทีตอนนี้เราอยู่บนเวทีแล้วนะครับ เราได้เครื่องเสียงจากมิกเซอร์โบนครับเรามาดูหน้านักดนตรีกันครับ
เสียบตัวนี้ไม่ได้ เสียบนี่ไม่ได้
นี่นะครับ ตำแหน่งครับมือเบสนะครับ วงสวนมะนาวแบนด์ครับเอ็มครับ ครับเล่นเล่นเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับ
คิดว่า
เปรี้ยวเปรี้ยวแน่ครับ
<laughs> โอเคครับ นะครับ คนต่อมานะครับมือกีตาร์นะครับวงสวนมะนาวแบนด์นะครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
ชื่อบุ้งนะครับ
บุ้งครับ รู้สึกยังไงครับวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับเครื่องใหญ่มากครับ
คิดว่าจะรอดไหมครับ
ไม่รอดครับ
โอเคผมจะไม่รอดครับ เรามาดูมือกลองกัน สวัสดีครับคุณเลครับ สวัสดีครับ นี่คือมือกลองนะครับ คิดว่างานนี้คุณจะรอดไหมครับ
เจ็ดสิบสามสิบครับ
เจ็ดสิบสามสิบนะครับ รอดสามสิบเจ็ดสิบคือไม่รอดนะครับ เรามาดูหัวหน้าวงครับ นั่นคือหัวหน้าวงนะครับ คิดว่างานวันนี้ลูกน้องจะทำยังไง ทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ทำไม่ได้ เรามาดูคนที่เป็นกะละกันดีกว่านะครับ พี่โก้สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ นี่คือพี่โก้นะ
ก็ไม่ได้ตั้ง
มือคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งพี่เขาเล่นเทพมากนะครับในในวงนี้มีพี่เขาเล่นได้คนเดียวนะครับ นอกนอกนั้นก็ มาส้มเฉยๆนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
เอารู้สึกดีครับรู้สึกดี
แน่ใจแล้วครับ
ครับผม ก็ดูก่อน
ดูก่อนนะครับ แสดงว่าตอนนี้ยังรู้สึกไม่ดีนะครับ เราจะมาดู มือแซก ที่เป่าได้แสบดากมากนะครับ นะครับตีนะครับน้องกรุงศรีนะฮะรู้สึกตอนนี้ตีรู้สึกยังไงบ้างครับ คิดว่างานคืนนี้จะเป็นยังไงครับ
อยากกินเหล้าขาวไหมครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
ถ้ามีดีกรี
ถ้ามีดีกรีนะครับ นี่นะฮะออโต้แซกโซโฟนนะครับเอกนะครับ
เทนเนอร์ครับเทนเนอร์เอกเอกอยู่เทนเนอร์ครับ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกอยากกลับบ้านครับ คิดถึงบ้านครับ
<laughs> งานคืนนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้นะครับ ก็รอดูก่อนครับ
จะพาไปอ่าพบกับคนที่ใหญ่ที่สุดในวงนะครับ นะครับ วันนี้ที่จริงเขาเป็นมือทูบานะครับ แต่เขาจะมาเป่าทรอมโบนนะครับ
แล้วเลยล่ะ
และ
รู้สึกยังไงบ้างครับ งานวันนี้ครับ คุณปอครับ
แล้วเลยล่ะ
แล้วละล่ะนะครับ แล้วก็มีน้องนะฮะน้องน้องน้องเล็กนะฮะซึ่งเพิ่งเรียนเข้าปีหนึ่งนะครับ ครับ เป็นยังไงครับ คิดว่างานคืนนี้เราจะ เป็นยังไงครับ
น่าจะรอดครับ
น่าจะรอดนะฮะ
ก็คงจะไม่รอดนะครับถ้าพูดแบบนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเออเราพบกันอีก ตอนเล่นครับ ตอนแรงครับ
ตอนนี้ครับ